ทัพศิลปินไอดอลไทยและเอเชียกว่า 100 ชีวิตจัดเต็มโชว์ในงาน Idol Exchange at MBK Center ครั้งแรกในไทยและเอเชีย เปิดตัว BerryBomB ทอมบอยทั้งวง พร้อมซิงเกิลเปิดตัวน่ารักเกินเบอร์ ได้ Berry Berry ร่วม featuring ด้วย โดยงานในครั้งนี้เสิร์ฟความสนุกสุดมันกันเป็นประจำทุกเดือนสำหรับงาน Idol Exchange ที่ศูนย์การค้า MBK Center โดยเดือนกรกฎาคมนี้เพิ่มดีกรีความสนุกสุดมัน เติมความชุ่มฉ่ำให้หัวใจต้อนรับหน้าฝนด้วยศิลปินสุดฮอตจากไทยและเอเชียกว่า 100 ชีวิต ตลอดการจัดงานทั้ง 2 วันในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ 1-2 กรกฎาคม 2566 ชั้น G ลานกิจกรรม MBK Avenue Zone A
ก็ขอบคุณมากที่วันนี้ทุกท่านมานะคะไม่จริงๆต้องบอกว่ากุ้งจัด Idol Exchange มาเนี่ย3 ปีครบพอดีแล้วเราก็ได้ตกลงจะทำต่อไปอีก 40 ครั้งจากนี้นะคะ ก็คืออีก 3 ปี แต่ปีนี้ก็คือเราโตขึ้น เพราะว่าเรามีpartner ไม่ว่าจะเป็นมี Entertainment กับมี Energy Drink แล้วก็ Masterpiece ที่จะมาอยู่กับเราไม่ให้เหงานะคะก็คิดว่ามันก็จะน่าไปได้แบบไปด้วยกันหลาย ๆ คนก็น่าจะไม่เหงา แล้วก็น่าจะแข็งแรงมากขึ้น ที่ผ่านมาลำบากมาโดยตลอดค่ะ <laughs> แต่กำลังจะเริ่มไม่ลำบากแล้วค่ะตั้งแต่นี้ไปแต่ก็สนุกค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มีมาตลอดที่ทำ Idol Exchange ก็คือพลังงานที่ได้จากเด็ก ๆ แล้วก็ศิลปินรุ่นใหม่ ก็ต้องบอกเลยว่าตามเป้าหมายกุ้งก็คือ Idol Exchange ก็ทำขึ้นมาเพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนของไอดอลแล้วก็ วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าเราได้พันธมิตรไม่ว่าจะเป็นจากญี่ปุ่น จากเกาหลีวันนี้มีทีมเกาหลีนั่งอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะ ซึ่งที่จะเห็นในโลโก้แล้วซึ่งจะพาศิลปินเราไปโชว์ที่festival ที่เกาหลีนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีแบบพันธมิตรที่แบบมีเองก็จำหน่ายในทั่วเอเชีย ซึ่งเราก็น่าจะไปประเทศข้างเคียงอะไรอีก แล้วก็ที่สำคัญ advance ไปอีกทุกคนน่ะจะไม่มั่นใจเลยถ้าขาดความสวย เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนก็จะมีคนมาเติมความสวยความงาม แล้วก็ความมั่นใจให้กับเด็กๆทุกคนค่ะ ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นอย่างวันนี้พันธมิตรใหญ่ของกุ้งใหญ่จริงๆ กุ้งบอกว่ากุ้งโตขึ้นจริงๆเพราะกุ้งมีคุณกอล์ฟ Fucking Hero ซึ่งตัวใหญ่มาก ก็จะส่งศิลปินร่วมกับงานเราตลอดในทุกๆอีเวนต์ลงไปถึงคริสหอวังนะคะ Two Four ก็มาร่วมกับเรา XO City คือตอนนี้ต้องขอบคุณที่ตอนแรกเรามองว่าจะเป็นเวทีให้กับค่ายเล็ก ๆ แต่ในที่สุดเพื่อนๆทุกคนก็เห็นสิ่งที่เราทำมาไม่ว่าจะเป็นช่องวัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวายกลุ่มซีรีส์ทั้งหมด มันคือความฝันของกุ้งแล้วมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราเหนื่อยมาจริงๆ 3 ปีค่ะ พอมันมีช่องทางตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าเหมือนคนเขามีโอกาสมีเวทีไงคะเพราะตอนนี้เวทีที่จะเป็น starter มันแทบไม่มีมันมีเลเวลที่แบบสูงไปเลย ไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ ที่ที่บอกแต่ของเรามันเป็นการเริ่มต้นจริง ๆ
ค่ะจริงๆเราก็ อยู่กับพี่กุ้งมาตั้งแต่ทุกต้นปีเนาะของทางเมย์แล้วก็ตอนนี้ก็คือมาช่วยในส่วนของดูแลในเรื่องของแบรนด์สินค้าก็คือมี Energy Drink ค่ะ เราก็เลยได้เข้ามาตรงนี้เพื่อว่าเราเห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ให้โอกาสกับน้องๆศิลปินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปั้นศิลปิน
คือจริงๆเนี่ยมีมา support ในเรื่องของศิลปินต่างประเทศด้วยค่ะ ในเรื่องของ ที่จะเป็นเรื่องอย่างวันครั้งนี้เนี่ยมีกวางหุงมาก็มีก็ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการเดินทางหรือหลาย ๆ อย่างที่มาแล้วก็ support ตรงนั้น
ครับมาสเตอร์พีคือก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่กุ้งก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วครับคือ ต้องขอบอกว่าขอขอบคุณที่ว่าให้โอกาสให้เราดูแลน้องๆทั้งด้านผิวหน้าแล้วก็ด้านศัลยกรรมความงามครับผมแล้วก็ตั้งแต่พี่กุ้งมาคือมันมีอะไรหลายอย่างคล้ายๆกันครับคือพี่กุ้งมองเห็นศักยภาพของน้องๆเยาวชนไทยที่จะผลักดันเพื่อไปสู่สากลด้วยครับเหมือนคล้ายๆกับ ทางด้านศัลยกรรมความงามเหมือนกันหรือผิวพรรณหมอไทยเราก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกครับเราก็เลยมองว่าตรงเนี้ยเรามีอะไรเหมือนกัน เราก็เลยมองว่า เราจะสนับสนุนตรงเนี้ยเพื่อมองว่าให้น้องๆครับเป็นเหมือน represent หน้าตาของทั้งตัวคุณน้องๆเองด้วย แล้วก็คุณหมอไทยด้วยที่อาจจะมีข่าวเร็วๆนี้น้องๆก็เข้ามาทำศัลยกรรมความงามกับเราก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงครับ
ก็ต้องขอบคุณมาสเตอร์ค่ะเพราะเด็กๆ ทุกคนจะมั่นใจขึ้นถ้ามีหน้าตาที่เหมือนเราทราบดีว่าเกาหลีเขาทำอะไร ตอนนี้เราก็จะ advance ขึ้นไปแบบนั้นนะคะ ก็คือมาสเตอร์จะมาเติมเต็มให้กับเด็ก ๆ ที่อยู่ในกลุ่มด้วยค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ หลายคนว่าเอ๊ะทำไงจะมาร่วมงาน Idol Exchange ได้ก็แค่ส่งโปรไฟล์นะคะของค่าย หรือของสังกัดเข้ามา inbox เข้ามาในเพจได้เลย เราก็จะพิจารณาความเหมาะสมต้องมีผลงานตัวเอง แล้วก็อยากให้เด็กไทยอะค่ะพัฒนาก้าวขึ้นไปอีกไม่อยากให้หยุดแค่นี้ เพราะจริงๆ เราเชื่อว่าไทยเรามีดี แล้วปีนี้เนี่ยสิ่งที่กุ้งแลกเปลี่ยนกับทางเกาหลีอย่างหนึ่งก็คือจะส่งเด็กเราเนี่ยไป train กับ ค่ายใหญ่ ๆ ที่นู่นโดยการเกิดการแลกเปลี่ยนขึ้นโดยเราจับมือกันแล้ว ก็จะเห็นแล้วว่ามาแล้วอยู่ในนี้นะคะ ก็จะมีอะไรที่พัฒนาไปได้ เพราะว่าไม่งั้นเรารอที่จะออดิชั่นแล้วติดได้ไปอะเมื่อไหร่ล่ะเด็กเราจะได้ นานทีจะมีหนึ่งคน แต่ตอนนี้เราจะสามารถส่งไปได้มากขึ้น นี่ก็คือการแลกเปลี่ยนที่สำเร็จ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยมาสนับสนุนนะคะ เรายังจัดต่อไปทุกๆเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนค่ะ
สวัสดีค่ะ เบอร์รี่ก่อนเบอร์รี่ก่อนเลย
สวัสดีค่ะพวกเรา เบอร์รี่เบอร์รี่ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา BerryBomB เป็นไงบ้างก็รู้สึกว่ามีการตอบรับที่ดีนะคะ แล้วก็คือเบอร์รี่เบอร์รี่ก็รู้สึกว่าน่าจะ happy ไหม
happy ค่ะ จริงๆถือว่า เป็นครั้งแรกนะคะ ของพวกเราเบอร์รี่กับ BerryBomB ที่ได้มีการ
feat กันใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เราจะมีการเปิดตัว MV นะคะ ครั้งแรกแล้วก็ที่แรกนะที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นค่ะ
คือตัวพวกเราเองก็ยังไม่ได้ดู
ใช่ค่ะ
จะได้ดูพร้อมกันตรงเวที Idol Exchange เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างเบอร์รี่เบอร์รี่คือเราเป็นรุ่นพี่ก่อนแล้วเทียบกัน
ใช่ค่ะ
มีแนะนำอะไรรุ่นน้องบ้างเบอร์รี่บอม
คือด้วยความที่พวกเขาเต้นเก่งกันอยู่แล้ว แล้วก็มีทักษะกันอยู่แล้ว
โอ้ย
แต่อาจจะแบบว่าแนะนำเหรอ
<laughs> แนะนำนิดนึงก็ได้นะเธอ
แนะนำแนะนำ
<laughs> ก็คือเขามาดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะปรับในเรื่องของ
อ๋อ
ลาย
ลายเต้น
ลายเต้นให้มันเข้ากัน็ค่ะ
แล้วก การออกสื่อ เพราะเขายังไม่เคย
อ่า ใช่ก็เป็นครั้งแรกที่เจอ
แล้วก็ขึ้นเวที
ใช่
สื่อเยอะมากขนาดนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะการทำงานครั้งแรกกับพี่เบอร์รี่เบอร์รี่ก็พวกเราก็จะแบบดูวุ่นวายหน่อย <laughs> เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้ถ่าย MV กันแล้วก็คือได้ทำงานร่วมกับพี่พี่เบอร์รี่ก็รู้สึกว่าสนุกแล้วพวกพี่เขาก็เป็น professional มากค่ะ
อย่างเพลงน่ารักเกินเบอร์นี่มันมี challenge ให้เต้นด้วยไหมหรือว่ายังไง
มีค่ะใน
มีค่ะ
TikTok มีแล้วค่ะ
เออเป็นยังไงลองเต้นให้ดูใครตัวแทนเต้น
อ่ะ
นี่ฝั่งนี้ได้
อ่ะ เอามา
เอาตัวแทนให้ลูก
จีจี้อะไร
อ่ะลองด้วยลองด้วยลองด้วย
อ่าสอง
ก็เธอน่ารักน่ารักเกินเบอร์จะเบอร์ไหนก็แพ้เบอร์เธอทำให้ฉันต้องลองละเมอเลยเอาแต่เพ้อบอกเลยว่าหลงรักเกินเบอร์ตั้งแต่แรกที่ได้พบเจอไม่ให้หนีไปไหนแล้วเธอเฮ้ย love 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 เลย ก็จริงๆแล้วก็พวกเราก็เป็นเพื่อนๆในวงการเต้นเหมือนกันค่ะ
ใกล้ๆไมค์ก็ได้ลูก
แล้วก็คือทางพี่กุ้งได้ค่าย IDX เนี่ยได้เปิดการออดิชั่น พวกเราก็เลยลองชวนๆกันมาทีนี้ พวกเราก็ ตื่นเต้นเนาะการที่แบบเอ้าอยู่ดีๆเอามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอได้คัดเลือกเข้ามาก็รู้สึกว่าอยากทำให้มันเต็มที่ค่ะ
แสดงว่าเราเริ่มจากการเต้นก่อน
ใช่ค่ะ ก็คือการเต้น cover ค่ะ
อ่ะแล้วร้องเพลงเรามันต้องมาฝึกยังไงบ้าง
ร้องเพลงตอนนี้ก็มีการ train ค่ะ ใช่ เพราะว่าแต่ละคนมากันคนละสายอย่างพี่อิมใช่ไหมที่มาแนว cover dance พี่สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแท้ก็จะเป็นสายร้องมาค่ะ คอนเซปต์ของวงอะค่ะ ก็จริง ๆ แล้ววงพวกเราคอนเซปต์หลักของเราคือการเปิด Open World ค่ะ ในเรื่องของ LGBT ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดรับแล้วก็ลองให้โอกาสพวกเราเนาะในเรื่องของด้าน LGBT อะค่ะ อยากให้รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วพวกเราอะก็ไม่ได้ต่างจากชายหรือหญิงแท้จริง ๆ แล้วคือไม่ว่าจะอาชีพไหนก็อยากให้เป็นยูนิเซ็กค่ะ feedback ตอนนี้ก็คือผลตอบรับดีเนาะ
ดีมากค่ะดี
ใช่ค่ะในของด้านของบอมที่เป็น LGBT ก็ทุกๆสื่อก็ให้การติดตามแล้วก็ support พวกเราค่ะ จริง ๆ แล้วเพลงที่พวกเราทำกันมาอันนี้คือซิงเกิล title เนาะที่เป็นเพลงมอบตัวเถอะก็คือมีทั้ง break dance แล้วก็ขายความน่ารักในเพลงอยู่แล้วค่ะ คือเราไม่อยากให้มอง LGBT เป็นแบบเฮ้ยต้องโหดต้องดูเท่เสมอไปจริงๆแล้วเราอยากขายอีกมุมหนึ่งของ LGBT ค่ะ มีค่ะ
เบอร์รี่เบอร์รี่
แน่นอน
เขาก็จะแบบว่าเออจริง ๆ แล้วอ่ะพวก you ก็จะแบบเอออยากให้ขายความน่ารักมากกว่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วพวกเราก็เป็นเพศผู้หญิงเนาะก็อยากให้ขายความน่ารักตรงนี้ค่ะ
เออแล้วถ้ามาอยู่กับเขาเราต้องเต้นน่ารักเหมือนเขาเหมือนชุดเขาไหม
ได้ค่ะ พวกหนูก็เต้นค่ะ <laughs> พวกหนูก็เต้นค่ะ
ทำได้ค่ะ <laughs>
<laughs> อาจจะสวยกว่าพวกพี่เขาก็ได้นะ
เอ้ ย
อย่างนี้เลยเหรอ
นิดนึงนิดนึง
ยาพิษ
จุดรวมตัวของเราคือ
เป้าหมายของเราที่เราตั้งไว้อะ
ก็คือ passion ค่ะ
passion เรา passion เดียวกัน
ใช่ passion เดียวกัน goal เดียวกัน ก็เลยเกิดเป็น BerryBomb ค่ะ จริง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  ๆ แล้วมันทุกแพทว่าทุกๆการทำงานมีปัญหาหมดค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่าเข้าใจกันได้ไหมมากกว่า แต่อย่างบอมอะไม่มีปัญหากันค่ะ เพราะว่าเข้าใจตรงกัน แล้วก็
คุยกันเยอะด้วยค่ะเราคุยกันตลอด
คุยกันตลอด คือจริง ๆ แล้วพวกเราจะถามกันตลอดว่าเฮ้ยเราอยากให้เพลงของเราเพลงแรกเนี่ยออกมาเป็นยังไง แล้วก็มีความชอบของทุกคนอยู่ในนั้น ทั้งเรื่องเสื้อผ้าทั้งเรื่องคอนเซ็ปต์ทุกคนจะอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วก็มีแบบส่วนหนึ่งมีช่วยในการ คิดเนื้อด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็รู้สึกว่าตอนนี้มันผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็อยากให้ คนที่ตอนนี้ที่คนที่ยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้น ก็อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มีเพศเนาะใช่ก็อยากให้ลองเปิดใจค่ะ
ค่ะสำหรับช่องทางการติดตามของ Berry Bomb นะคะ ตอนนี้ก็จะมี IG TikTok Twitter นะคะ ชื่อว่า berrybomb.official ค่ะ
ค่ะส่วนของ Berry Berry นะคะ สามารถเข้าไปใน Instagram Facebook TikTok แล้วก็ Twitter ค่ะ search ว่า Berry Berry Idol ได้เลยค่ะ